สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคน คุณเขามีถ่ายงานแต่เช้าเลยนะ แล้วที่คุณเขาไปถ่ายนะทุกคน เป็นรายการบอลของช่อง Mono แล้วแขกรับเชิญก็คือคนนี้นะทุกคน ใครก็ไม่รู้ลองเดาดูนะว่าใคร แล้วก็ยังมีเจ๊ดำแล้วก็น้องปุยฝ้ายนะทุกคน น้องปุยฝ้ายเนี่ย เราก็ไม่รู้นะทุกคนว่าน้องเป็นอินฟูหรือว่าเป็นอะไร แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้น้องมาถ่ายงานด้วยหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามด้วยว่ารายการบอลที่คุณเขาถ่ายวันนี้แขกรับเชิญจะเป็นสองหรือว่าเป็นสาม แล้วคุณเขาก็แวะไปดูรถคันนี้นะทุกคน ไปที่ เอ็น ซี Super Car แล้วร้านเนี่ยคือเป็นร้านประจำของคุณเขาเลย คุณเขาก็ไปตั้งแต่ขายพอร์ตซื้อรถตู้ แล้วก็ไปดูรถตามปกติเลย จี หกสาม ล่าสุดก็ซื้อที่นี่นะทุกคน แล้ววันนี้ที่คุณเขาไปดูนะทุกคน เป็น Lamborghini Huracan Sto Lightweight ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถเข้าใหม่นะทุกคน แล้วสีเนี้ยก็เป็นสีพิเศษด้วย แค่ค่าสีนะทุกคน สาม ล้าน แล้วราคารถนะทุกคน ยี่สิบห้าจุดเก้า ล้านบาท ชิวๆ
ไม่ไฟไม่ติดวะ ไม่ได้เปิด
ปิดเบาๆนะพี่ อันนี้ต้องปิดเบาๆ
ไม่ไฟไม่ติดวะ ไม่ได้เปิด
ปิดเบาๆนะพี่ อันนี้ต้องปิดเบาๆ
ดูๆไปรถก็สวยเหมือนกันนะทุกคน แล้วได้ข่าวมาว่ารถคันนี้เป็นคันเดียวในประเทศไทย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนว่าคุณเขาจะขาย จี หกสาม แล้วก็มาซื้อคันนี้หรือเปล่า หรือว่าแค่มาลองเฉยๆ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย